สวัสดีครับ ชื่อนายศุภวิชญ์ สมัยนุกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่เจ็ดครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องคลิปหนีบกระดาษลอยน้ำได้นะครับ อุปกรณ์ในการทดลองของเรานะครับ ก็จะมีแก้วน้ำลวดหนีบกระดาษแล้วก็น้ำครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราเอาแก้วน้ำของเราเลยมานะครับ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปในแก้วน้ำของเราเลยนะครับกะปริมาณแล้วแต่เราเลยนะครับ ก็คือพอดีนั่นแหละค่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ลองเอาลวดเก็บกระดาษสักอันหนึ่งนะครับ ลองหย่อนลงไป อ่า เห็นไหมครับ จมเลยนะ ขั้นต่อไปนี้นะครับ ลองเอาลวดเสียบกระดาษสักอันหนึ่งนะครับ มาดัดให้เป็นรูปตัว L นะครับ ตัว L นะครับ ตัว L L นะคะ L L เท่านั้นนะคะ เมื่อได้ลวดที่เราดัดเป็นตัว L แล้วนะคะ เราก็ลองเอาลวดเสียบกระดาษจากอีกอันหนึ่งนะคะ มาวางไว้บนตัว L ของเรานะคะ วางลงไปดีๆนะคะ และเราค่อยๆหย่อนลงไปเลย บนผิวน้ำของเรา อ่า เห็นไหมคะ มันลอยได้แล้วนะคะ มหัศจรรย์วันพุ่งมากค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อเราค่อยๆวางลวดหนีบกระดาษนั้นนะคะ ลอยบนน้ำผิวน้ำได้เนื่องจากว่าเราวางเบาๆ ไม่ทำให้ความตึงของของเหลวนะคะถูกทำลาย แต่ถ้าเราวางลวดหนีบกระดาษนั้นแรงเกินไป อาจทำให้ความตึงของของเหลวนั้นถูกทำลายได้ค่ะ ความตึงของของเหลวนะคะ มีลักษณะเหมือนแผ่นฟิล์มที่ขึงตึง สามารถรับน้ำหนักของลวดหนีบกระดาษซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำได้ค่ะ